พลทิพย์ชัยโป ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รับผิดชอบโซนอุ่นไอรัก ครัวเรือนที่รับผิดชอบมี 23 ครัวเรือนค่ะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ผมนายชวิตขวัญดี ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รับผิดชอบ โซน คนขาดหุ้น ครัวเรือนที่รับผิดชอบ 30 ครัวเรือนครับ
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว
ค่ะดิฉันนางสาววนิสาทองมีเหลือ ตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ รับผิดชอบโซนลูกลิงน้อยค่ะจำนวนครัวเรือนที่รับผิดชอบในโซนลูกลิงน้อยมี 13 ครัวเรือนค่ะ
และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
สวัสดีครับ ผมชื่ออับดุลฮามิดโตเจ ตำแหน่งผู้ช่วยปรส โซน คูแบภาษาที่รัก ดูแลครัว38 ครัวเรือนครับ
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ผมชื่อนายวายะโรเฮง ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน โซน สวรรค์บ้านนา โซนรับผิดชอบครัวเรือน 28 ครัวเรือนครับ
เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล
ผมนายประนอม พรหมจันทร์ดูแลรับผิดชอบโซนเพื่อชีวิตจำนวน 21 ครัวเรือนครับ
ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นใน
นายธิตินกน้อยเงินตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ดูแลโซนบายพาส37 ครัวเรือนครับ
บ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้
ค่ะ ชื่อนางประกอบเป็นเตะ ปลูกผักของพช สนับสนุนมาปลูกที่วัด ดินของฐานเจ้าวัด ฐานเจ้าวัดก็เขาซื้อ 10 บล็อกมาให้การไปปลูกผักกันทำแล้วก็ปลูกเลย แบ่งปันกัน กิน ขายมั่ง ตอนนี้เรา ที่ถึงเขามีแปลงผักพช เขาให้พันธุ์ผักมาให้ มาปลูกแล้วใหญ่โตได้รับผล ก็ขาย แจกชาวบ้าน ปลอดสารพิษแล้ว แบ่งปันไปครัวเรือนแล้วใครจะ มารวมปลูกก็ได้แล้วเราไปปลูกแยกไปปลูกต่างหากก็ได้ในวัดที่ปลูกอยู่นี่เป็นศูนย์กลาง ปลูกผัก ปลอดสารพิษทุกอย่าง ไม่เคยใช้ยาใดเนี่ย ใช้แต่น้ำหมัก
นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางพริ้งรามเมือง ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านเชิงเขาทำเครื่องแกงก็ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2547 ค่ะเขามาสร้างอาคารให้ทางสหกรณ์จังหวัด มาสร้างอาคารให้ แล้วถ้าเป็นเครื่องแกงนี้เรา กินทุกครัวเรือนแล้วก็ตลอดไปด้วย นี้เราส่งเสริมให้สมาชิกปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูกพริก ที่เราซื้อก็มีพริกแห้งแล้วก็หอมกระเทียมพริกไทยนอกนั้นเรา ขมิ้นอะไรก็สมาชิกเรา ส่งเสริมเขานานแล้วตั้งแต่เริ่ม
ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันแสงจันทร์วังแก้ว ประธานกลุ่มทอผ้าบ้านเชิงเขา ตำบลปะลุกาสาเมาะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส
ก็ไม่มีสถานที่เมื่อก่อนขอทำที่พื้นก็ให้จนปรับปรุงจนถึงปัจ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม